สวัสดีครับนะครับ เอฟ ซี พี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็พามาดูร้านค้านะครับ เมื่อก่อนที่ผมเคยขายของชำนะครับ ก็ทำร้านขายของชำนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องเฮ็ดนี่ก็เพื่อว่านะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี นะครับ คนที่อยากจะกลับมาค้าขายนะครับ มาดูพี่น้องว่าเปิดร้านขายของชำนะครับ มันไม่ได้ สวยหรูนะครับ ไม่ได้สามารถที่จะสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงเลี้ยงชีพเราได้ขนาดนั้นนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ปรับปรุงร้านอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ให้เราลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่มาขายได้หลายอย่างเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับ มันเพิ่มยอดขายจริงไหมนะครับ หรือว่าเพิ่มหนี้เพิ่ม เงินทุนนะครับ อันนี้เห็นว่าพี่น้องนะครับ ป้ายข้างหน้านี่เป็นป้ายขายไอติมนี่นะครับ อ่ายังเหลืออยู่นะครับ เมื่อก่อนประมาณสัก หยุดขายไปได้ประมาณสักสองปีแล้วนะครับสองปีกว่าๆนะครับ นี่ก็ลงทุนทำร้านกับบ่เป็นหน่อยพี่น้องนะครับ กว่าจะได้นะครับ กว่าจะได้ขายนะครับ ก็ยากอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่หุนหกหุนนะครับ หรือว่ามันเป็นขอตรงขอต่อพี่น้องนะครับ ผมก็ซื้อมาขายนะครับ ก็เพื่อเพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่มยอดขายนี่แหละนะครับ ให้มันดูมันหลากหลายนะครับ นี่แหละคนที่มาลงทุนขายของพี่น้องนะครับ ต้องดูไว้นะครับว่ามันพอเสี่ยงบอนะครับ เมื่อเลิกขายไปแล้วของพวกนี้ก็จะจมอย่างนี้นะครับกว่าจะได้ขายแต่ละอย่างพี่น้องดูสิเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสามทางนะครับ สามทางอันนี้น่าจะสามนิ้วนะครับนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นในที่ ปาดปูนนะครับนี่ ที่เกียงนะครับ ฉาบปูนนะครับกว่าจะได้ขายแต่ละอันพี่น้อง บางทีนี่พวกข้อต่ออย่างนี้นะครับกำไรมันก็ตัวละ สามสี่ บาทอยู่นะครับนี่สามบาทได้นะนี่ตัวนี้ นะครับ แต่ว่ากว่าจะได้ขายแต่ละอันพี่น้องคิดเบิ่งเอาว่าทั่วทั่วมันสิแตกนะคิดง่ายๆอันนี้จะเป็นข้อต่อหกหุนนะครับเนี่ยดูครับ ใครถามหาอะไรเนี่ยผมมาขายหมดนะครับแต่ว่ามันจะได้ขายหรือเปล่านะ ก็อีกเรื่องนึงนะครับ ทำคลิปมานี่ก็เพื่อว่าใครที่ว่าโอ้มาขายของเด้ออยู่บ้านเฮานะครับ เฮาต้องขายของหลากหลายนะครับมันไม่จริงเสมอไปเด้อพี่น้องนะครับผู้ขายแล้วรวยก็มีผู้ขายแล้วจนคือจังผมก็หลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้ามปูตัวล็อกพวกเดินสายไฟนะครับนี่กำไรก็ดีพี่น้อง แต่มันบ่ได้ขายเด้นะครับ กำไรดีแต่ไม่ได้ขาย มีไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับนี่แหละซื้อมาหมดพี่น้องนี่ กล่องเข้าสายฟงสายไฟเนี่ยนะครับ เนี่ยกว่าจะกว่าที่ได้ใส่ได้ละเทื่อนี่พี่น้องนี่ข้าจะขาเพิ่นบ่เดินไฟใหม่นี่อย่าหวังว่าจะได้ขายนี่ นะครับ ดูไว้เลยนะครับ ใครที่คิดอยากจะมามาขามาขายมันบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของไอ้พวกประปาและก็พวกระบบท่อไฟนะครับเนี่ย ผมก็บ่ซื้อมาเติมหรอกพี่น้องเพราะว่าหยุดขายไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากจะเอาเงินมากองตรงนี้นะครับ นะครับ ด้านในก็ยังมีเห็นเป็นชั้นวางของนะครับหลายอย่างพี่น้องนี่ก็หมดอายุไปแล้วก็มีนะครับนี่ มันจะเป็นพวกข้นหวานเป็นพวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ก็รกๆหน่อยพี่น้องนะครับ คือรกหน่อยไม่ค่อยได้ปัดกวาดให้มันดูความเป็นจริงไปเลยอันนี้ก็เป็นตัวกรอกน้ำนะครับ เนี่ย สายแก๊กสายอะไรนี่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสกรูพี่น้องนี่พวกสกรูพวกน็อต ยิงมุงหลังคาต่างๆนะครับ อันนี้นี่ก็มีหลายขนาดเด้อนะครับนี่มีหลายขนาดนี่ กว่าจะได้ขายแต่ละอันแต่ละอย่างอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องซื้อมาให้ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจ่อเหล็กนะครับ หัวแบบนี้ถ้าหัวเป็นอ่า แหลมๆนะก็จะเป็นจอไม้นะครับ มีหลายหัวนะครับ แล้วก็มีหลายขนาดพี่น้องต้องซื้อมาให้ครบอีกนะครับ นี่มาอีกอันนึงกับเจ้านี่ครับ ต้องซื้อมาให้ครบนะครับ ซื้อมาให้ครบแล้วไม่ใช่ว่าจะได้ขายง่ายพี่น้องนะตัวหนึ่งนี่นะครับ กว่าจะได้ขายแต่ละอันกว่าจะได้มุงหลังคาใหม่นะครับ ดอกสวงสว่านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องซื้อมาเป็นโหลนะนี่ แต่มาขายเป็นชิ้นในย่ามไรสิแต่ขายแล้วคนบ้านเราก็จะได้ทำงานแต่ละอย่างโอ้ยมันยากพี่น้อง ให้ดูไว้นะครับ บางคนก็จะบอกว่าโอ้ย ซื้อมาโหลดในขายอยู่แล้วบ้านเฮาใส่ตลอดมันใส่ตลอดจักใส่ย่ำใด อันนี้ก็จะเป็นพวกแหวนพี่น้องกำไรดีครับแหวนนี่นะครับ พวกเหล็กพวกนี้ซื้อมาเป็นโลนะครับ มาขายเป็นชิ้นนะครับกำไรงามพี่น้อง กำไรงาม ถ้าได้ขายนะครับถ้าไม่ได้ขายก็กองอยู่อย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยดูไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวเทียนเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็มีหลายขนาดอีกพี่น้องปวดหัวนะครับนี่ หัวเทียนเครื่องตัดหญ้านี่นะครับ มีหลายขนาดนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นบล็อกพวกกล่องฟงกล่องไฟ เนี่ยนะครับกล่องฟงกล่องไฟต่างๆนะครับ ว่า มันมีหลายรุ่นอีกนะพี่น้องมีรุ่นใหม่รุ่นเก่าอีกนะครับ มีอันนี้มันจะเป็นสองรูนะครับสองรู มีสองรูสามรูก็ว่ากันไปนะครับหน้ากากมันนะครับ เนี่ยดูไว้นะครับ ใครที่อยากว่ามาขายของเนี่ย ที่มีขายได้หลายอย่างเนี่ยนะครับ เบิ้งผมไว้นี่เอ็นนี่ เอ็นนี่ใช้สำหรับงานก่อสร้างหรือว่าไปยักมงยักเบ็ดนี่นะครับ เนี่ย ซื้อมาขายได้ขายอยู่อันนึงมั้งนะครับ ซื้อมา ร้อยกว่าบาทได้ขายอยู่อันนึงพี่น้องสิบกว่าบาทคิดเบิ้งเอานะครับ ก็ดูไว้นะครับว่าเออนี่ตะปงตะปูพี่น้อง ตะปงตะปูนี่ ซื้อมาเป็นลังแล้วขายเป็นกิโลเป็นขีด ตะปูพวกสังกะสี เนี่ยสังกะสี นี่แหละครับ เวลามันบาดเจ็บมาแล้วนี่นะครับ มันก็จะกองอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าจะลงทุนเพิ่มเนี่ยคงไม่แล้วนะครับ พี่น้องตะปูอันนี้ตะปูเข็มตะปูน้อยนะครับมาต่อพวกทำพวกแค่ทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับตีงานมันใหม่น้อยๆนะครับ มันบ่แม่นว่ามันสิได้ขายเบิดทุกอย่างนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นี่ก็ดูไว้นะครับ ใครที่ว่าอยากมาเปิดร้านค้ามาร้านค้าขายของขายอย่างนั้นจังซี่ขายต่างๆนะครับ เห็นมันเกิดความหลากหลายในบ้านนะครับ มันจะได้ขายไหมนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนี่ครับ นี่ก็ดอกสว่านพี่น้องนี่ดูเจาะปูนนะครับนี่กว่าจะได้ขายนะครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ดูไว้นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ ครับ เอฟ ซี นะครับนี่ครับคือข้อเสียนะครับที่ <coughs> การทำร้านขายของชำนะครับสำหรับคนที่อยากสิกลับมาอยู่บ้านพี่น้องว่ามาเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆนะครับเพจกิจการพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ ขายของไม่ดีตรงนี้นะครับแล้วก็หาอย่างอื่นมาเสริมนะครับ ขายให้มันหลากหลาย ขายหลายอย่างเพื่อเอาหลายเข้าสู่นะครับ อันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็เฮ็ดมานะครับว่ามันจะประสบความสำเร็จทุกคนไหมนะครับ อย่างผมที่ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปที่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ มาเพื่อเตือนใจนะครับ ในความคิดให้แง่คิดนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราวางเป้าหมายหรือว่าคิดไว้มันอาจจะไม่ได้สมหวังทุกอย่างนะครับ ถ้าเราทำไปแล้วไม่สมหวังเนี่ยนะครับ มันก็เกิดการสูญเสียเสียเวลาเสียเงินนะครับ เงินนี่นะครับ มันไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาได้ ของที่เราซื้อมาขายนะครับ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้ในทันท่วงทีนะครับ จักยามใดมันสิขายได้ครับ ถิ้มไว้มันบ่บูดบ่เน่าก็แม่นอยู่นะครับ แต่เราต้องการใช้เงินนะครับ ไอ้ของพวกนี้นะครับเราก็บ่สามารถที่เอาไปใช้เบิดได้ทุกชิ้นนะครับ เพราะว่ามันก็บ่มีความจำเป็นที่ต้องใช้จนมันเบิดทุกชิ้นนะครับ ถ้าบ่แตกบ่รั่วบ่ร้างบ่พัง มันก็บ่ได้ขายให้เพิ่นนะครับ เราถิ้มไว้นี่เราก็บ่ได้ใช้คือกัน คันมันบ่ เรา เราอันเก่ามันบ่ร้างบ่พัง หรือบางอย่างเราก็บ่ได้จับได้บายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่อยากจะกลับมาขายของเนาะนะครับ อ่า เอาได้หลายอย่างมาขายเพื่อเพิ่มยอดขาย เพื่อเพิ่มยอดขายหรือว่าเพื่อเพิ่มเงินทุนในการลงทุนนะครับ เมื่อเพิ่มเงินลงทุนในการลงทุนไปนะครับ มันก็จะเอาเงินคืนมายากเหมือนกันนะครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ